มีคนถามมาเยอะมากว่าบ้านหลังนี้ ห้าร้อย บาทจริงไหมและบรรยากาศกลางวันเป็นยังไง
นี่เลยครับ
นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศกลางวันเป็นแบบนี้ และราคา ห้าร้อย บาท จริงค่ะทุกคนค่ะ หลังใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่
พักมาแล้ว แล้วเขาไม่ได้มีแค่แบบสองชั้นนะนู่นแบบชั้นเดียวก็มีนู่นตรงโน้น
มีหลายแบบนะทุกคนเป็นบ้านทั้งหลังเลย
นู่นยาวไปถึงโน่นเลยเห็นไหมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหลังตรงนี้ที่เป็นสองชั้น
และนี่คือบรรยากาศตอนกลางวันนะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูกัน ให้ดูแบบบรรยากาศกลางวันนะ มีคนถามมาเยอะครับว่ากลางวันเป็นยังไง
ใช่ แล้วเขาถามว่าต่อคืน เอ้ย ต่อคนหรือต่อคืนต่อคืนค่ะทุกคน
ต่อคืน นี่เห็นไหมอันนี้ อันนี้ของเราเพิ่งเช็คเอาท์
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูห้องอีก
อันนี้บรรยากาศด้านล่างนะนี่
อ่ะนี่เห็นไหมเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำแบบกลางวัน
อันนี้จะเป็นห้องน้ำตอนอ่าตอนกลางวันข้างล่างนะ
อ่านี่เห็นไหม
นี่
ใหญ่จริง
ทุกคนดูสิกว้างมากแล้วก็สะอาดด้วย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต่อ
อันนี้ชั้นล่างนะ ยังมีชั้นบนสองชั้น
แล้ว อ่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะเผื่อพี่ๆคนไหนแบบ ถามมาเยอะมากว่าอยากเห็นห้องแบบตอนกลางวัน
ใช่
นี่เห็นไหมบรรยากาศกลางวัน
เนี่ย เข้ามาข้างในห้องก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะใหญ่มาก
หุยใหญ่จริง เฮ้ยย้ำอีกทีนะห้าร้อยจริง
ห้าร้อยต่อคืนนะทุกคนไม่ใช่ต่อคนต่อคืน
ต่อคืน เดี๋ยวไปดูระเบียงกันพี่ดาว
มา นี่ อันนี้จะเป็นมุมระเบียงนะคะ
เนี่ยเห็นไหมบรรยากาศกลางวัน
มีระเบียงให้เราออกมาข้างนอกด้วย ชมวิวเห็นไหมวิวด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขานะ แล้วเขามีหลายหลังเห็นไหมทุกคน
คือเราเพิ่งเคยมาพักแบบสองชั้นอันเนี้ยครั้งแรก
ใช่
เมื่อก่อนหลายปีแล้วเรามาพักแบบ
แบบ
แบบชั้นเดียว
แบบชั้นเดียว
ตรงโน้นอันนี้อยู่ทางไปอะไรนะภาคเหนือ
ใช่
อยู่อำเภออะไรนะดาว
อยู่อำเภอเถินจังหวัดลำปางทุกคน
อ่าชื่อที่พักอะไรนะ
ดินแดง เอ้ยดอยแดงรีสอร์ท
ดอยแดง อ่า ดอยแดงรีสอร์ทนะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นอ่าหนึ่งห้องนอนเอ้ยเสียงแหบหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นนะทุกคน
<laughs> อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงนู้นนะที่เป็นบ้านแบบ นี่เห็นไหม เขาจะมีแบบเนี่ยแล้วหลังใหญ่ตรงนู้นที่เราเคยพักมีสองห้องนอนปะ
เฮ้ยสองห้องนอน อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเปิดแบบไหนถ้าเราเลือกเปิดแบบสองห้องนอนก็จะประมาณเจ็ดร้อยแต่
อ่า อันนี้ประมาณนะ เดี๋ยวถามที่พักอีกทีนึง
ใช่ อ่ะแล้วก็ถ้าเปิดหนึ่งห้องนอนก็ห้าร้อย
นี่ครับ
อันนี้เป็นราคาที่เราจองมาแล้วก็จ่ายแล้วค่ะทุกคน
แล้วดูเห็นไหม
เนี่ย
แล้วชอบตรงนี้นะ มีมาม่าให้ด้วย
มีทีวี มีมาม่า มีโจ๊ก เนี่ยสำหรับกินตอนเช้าๆ แล้วก็มีกาแฟโอวัลตินให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะ เผื่อพี่คนไหนแบบสงสัยว่าแบบเฮ้ยบรรยากาศดีไหมตอนกลางวันเนี่ยเห็นไหม เห็นวิวด้วยนะ
คือหลายคนถามมาเยอะมากว่าห้าร้อยจริงเหรอ
เออ
จริงทุกคน เรามาสองรอบแล้ว
<laughs>
เนี่ยอันนี้จะเป็นห้องนอน อันนี้เป็นห้องที่เรานอนไปเมื่อคืนนะ
นอนไปเมื่อคืนนะ
คือที่นอนเขาก็นอนหลับสบายดีนะ เนี่ย มีผ้าห่มมีอะไรห้องแอร์อย่างดีเนี่ย
นี่นะครับ เออเดี๋ยวให้ดูวิว
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอีก
แล้วดูบ้านดิเบิ่มเริ่มมาสองชั้นอ่ะ เนี่ยแบบนี้เลย
ใช่ บ้านหลังใหญ่มากแล้วก็ใครว่าคุ้มกดหนึ่งมารัวๆ
อ่า กดหนึ่งมารัวๆเลย เมื่อคืนพาดูตอนกลางคืนตอนมาถึงดึก อันนี้มีคนถามมาเยอะก็เลยถ่ายกลางวันให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่ อันนี้คือห้องน้ำนะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
มีเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้
อ่ะเดี๋ยวลองออกประตูนู้นเลย
เออเดินทะลุออกมาก็ออกทางนี้ได้เลย
นี่นะครับมันอาจจะมี <laughs> อันนี้ที่เราใช้ไปเมื่อวาน
ใช่เราใช้ไฟ
<laughs> อันนี้ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนะ
เดินออกมาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะทุกคน
อ่า
เนี่ย
อุ้ยใหญ่จริง
เฮ้ย ใครว่ากว้างแล้วก็ถูกแล้วก็คุ้มบ้างกดหนึ่งมารัวๆทุกคน
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบ้านด้านข้างเห็นไหมหลังใหญ่ใหญ่แบบนี้เลยจอดรถข้างล่างนี้ครับจอดรถข้างล่างนี้เลย ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลย
มาดูข้างล่างอีกรอบ เฮ้ยลุงถ้ามีแบบหมูกระทะมีอะไรเนาะ
เนี่ยมานั่งกินตรงนี้ โอ้กินคือสิตอนนี้นะฟินคักนะ
เฮ้ยเราว่ามาแบบครอบครัวก็เหมาะนะเพราะว่าเขาเลือกได้ว่าจะเปิดสองห้องนอนหรือหนึ่งห้องนอน
อ่า เดี๋ยวปิดประตูให้เขาก่อน รอบที่แล้วเราพักหลังโน้นโน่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 นอันนี้มาเพิ่งพักที่นี่ครั้งแรก
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไปเที่ยวหรือไปไหนก็อย่าลืมพกลิปฟินเวอร์ไปนะจ๊ะสาวๆค่ะอันนี้เคล็ดลับความสวยเลยขาดไม่ได้พกติดกระเป๋าตลอดเลยสาวๆคนไหนที่อยากสวยให้ทาลิปฟินเวอร์นะคะเดี๋ยวดาวทาให้ดู
เออ อ่า นี่นะครับ อืม
สวยไหม
ขายยังไงพี่ดาว
หนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมีโปรโมชั่นนะสั่งสองแท่งส่งฟรีถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้สาวๆค่ะใครอยากเพิ่มความสวยความมั่นใจให้กับตัวเองต้องมาใช้ลิปฟินเวอร์แท่งนี้เลย
อ่าสั่งซื้อยังไงครับ
สั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
อ่า
ดาวมั่นใจเลยนะสาวๆคนไหนที่ได้ใช้ลิปฟินเวอร์แท่งนี้จะสวยแซ่บทุกคนแน่นอน
อ่า
ซื้อแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำรีวิวมีเยอะมากค่ะถ้าอยากสวยอยากแซ่บกดไปใช้เลยค่ะสั่งซื้อได้ลิปฟินเวอร์เอ้ยเอามาดูบรรยากาศต่อค่ะ
นี่ <laughs> ขายของแหละก็เบิ้งเลย
ขายของแล้วก็ดูบรรยากาศต่อด้วย
นี่เห็นไหม
ใครผ่านมาแถวอ่าลำปางนะคะหรือว่าจะขึ้นไปแถวเชียงใหม่ใช่ก็แวะมาพักได้ทุกคนดูสิ
ขึ้นภาคเหนือ อ่า
หลังใหญ่มากสองชั้นเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู หลังใหญ่จริงเนี่ยครับ
ใช่
แล้วนู่นสำหรับใครที่ชอบแบบชั้นเดียว เออ
คือมีให้เลือกหลายแบบอะทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปละเช็คเอาท์ละ <laughs> เก็บของละ
เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนรอบหน้าอยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดอะไรคอมเมนต์แนะนำมาได้สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าเดินทางแล้ว
นี่เห็นไหมยาวเตโน่เลยบ้านพัก เดี๋ยว
มีหลายหลังเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพาขี่ดูเลย
เดี๋ยวพาขี่ดูบรรยากาศรอบๆเลยค่ะทุกคน
นี่นี่เห็นไหมอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบชั้นเดียว
ส่วนตัวมากเลยนะทุกคนสามารถจอดรถในหน้าห้องหน้าที่พักได้เลยเนี่ย อันนี้เราพาทุกคนขี่ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะ
เขามีหลายหลังนะ
ใช่เขามีหลายหลัง
แล้วก็ถ้าใครพักแบบชั้นเดียวก็จะมีครัวด้วย
อืม
นี่รอบที่แล้วเรามาพักหลังนี้ ชั้นเดียว
ใช่ ชั้นเดียวก็กว้างนะ
เนี่ยดูดิ อันนี้อันอันนี้คือบ้านแบบชั้นเดียว นี่นี่อันนี้เป็นบ้านแบบชั้นเดียวนะ